ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมบูค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวอะไรเอ่ย เล่าได้เลยนะคะ
ค่ะได้ค่ะอาจจะเล่าตะกุกตะกักนิดหน่อยนะคะเพิ่งเคยเล่าครั้งแรกค่ะ
นี่ค่ะ
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นในซอยคลองสองค่ะเป็นซอยติดคลองที่ถนนเป็นลูกรังอยู่เลยเราเจอกับตัวเองเลยค่ะ เนื่องจากวันนั้นนะคะกระต่ายเพื่อนเราตายเราก็เลยจะพาไปหาที่ฝังค่ะ เลยขับรถพาเพื่อนไปในซอยที่แบบ เราก็ขับผ่านเนาะ ก็แบบแถวนั้นน่ะมันเป็นป่าอะไรเงี้ยเราขับไปรับแม่ เราก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นที่ฝังที่ดี แต่ว่าซอยที่เราจะไปอ่ะ
ค่ะ
มัน เรายังไม่เคยไปเลย
อืม
เราอะไรดลใจให้เราขับเข้าไปก็ไม่รู้มันแบบว่าคงเป็นเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นป่า ก็เลยทำให้คิดว่าน่าจะมีที่ดีๆ ในระหว่างทางที่ขับไปอ่ะ เราก็ได้ยินเสียงรถอยู่ข้างหน้าตลอดทางเลยเหมือนแบบมีรถอยู่ข้างหน้าจากที่ไกลๆแต่เราก็ขับไปเรื่อยๆใช
อ๋อ อารมณ์เหมือนเราขับรถ อารมณ์เหมือนเราขับรถ่ตามอยู่อะไรเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจก็คิดว่าคงมีรถกำลังขับออกจากซอยเหมือนกัน เราก็ขับไปนานมากเลยนะคะแล้วก็เจอกับทางที่คิดว่าน่าจะฝังน้องได้
อืม
ก็เลยจอดข้างทางค่ะแต่ว่าตอนจอด ตอนลงรถปุ๊บเราก็
อืม
ได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง คือเราก็อธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นเสียงยังไงแต่ว่ามันเหมือน จะว่ามันเหมือนคนตะโกนคุยกันในป่าก็ไม่เชิงนะคะมันเป็นเหมือนเสียงเราเปิดคลิปใน YouTube ดังๆอะค่ะ
อ๋อโอเคเสียงมันจะแบบว่า
มันเหมือนมันตีกันมั่วไปหมดเลยอะค่ะเสียง
อืมอืม ว่า
ผู้ชายนะคะ แต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วเราก็ขำออกมาด้วยแบบเออจะได้ที่ฝังน้องแ
ตอน อืม
ล้วแล้วก็ขำไอ้เสียงนั้นด้วย
ตอน ตอนนั้นที่ขับไปนี่ ช่วงเวลาไหนนะคะ ประมาณดึกแค่ไหน
ไม่ดึกเลยค่ะแบบกลางวันแสกๆเลย11 โมง10
อุ้ย
โมง11 โมงเลย
โอ้ โอ้
ทีนี้
แล้ว
พอเราขำปุ๊บ เพื่อนก็หันมามองหน้าเราแล้วมันก็ยิ้ม
อันนี้เพื่อนก็ได้ยินเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ค่ะเพื่อนมาเล่าให้ฟังทีหลัง
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราเสนอในมุมมองของเราก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็แบบเราก็เดินย้อนกลับไปเพราะว่าเราเห็นที่ฝั่งที่มันน่าจะดี พอเราเดินย้อนกลับไปเราก็เจอรถคันหนึ่งค่ะ เป็น รถขนของธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แต่ว่าพอเราจิ้มลงดินใช่ไหมคะ ไอตอนระหว่างทางเดินมาเราก็ได้ยินเสียงนั้นตลอดเลยนะคะ เสียงเหมือนเปิดคลิปอะค่ะ
เสียง อ๋อ ใช่ใช่อ่ะ
พอจิ้มลงดินเสร็จปุ๊บ มันดินมันแข็งแต่ว่าพอยืนยืนดูสักพักอะค่ะก็ได้ยินเสียงมาจากทางรถค่ะเป็นเสียงผู้ชายทักขึ้นมา แต่ก็ฟังไม่รู้เรื่อง เรากับเพื่อนก็เลยหันกลับไปมองด้วยกันค่ะ แล้วก็ไม่เจอใคร
คือรถเนี่ยมันจอดอยู่เฉยๆไม่มีใครเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรถจอดอยู่เฉย
แต่ว่า ได้ยินเสียงมาจากตรงรถ
ๆใช่ค่ะ
เสียงเหมือนคนทักเราแต่พอ หันกลับไปก็ไม่เจอใครเลย
หันกลับไป ใช่ค่ะ
โอ้
ทีนี้เราก็เลย ยืนยืนมองเข้าไปในป่าสักพักก็คือ มองเหมือนแบบว่าอยากรู้ว่าข้างในป่ามันมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเราได้ยินเสียง แล้วก็มองตรงพื้นที่จะขุดอะค่ะ แต่ว่ามันแข็งก็เลยยืนจ้องอยู่สักพักหนึ่ง ลมมันก็พัดมาก็ได้ยินเสียงฟืด มันไม่เหมือนเสียงใบไม้สีกันนะคะ
อืมอืมอืม
มันเหมือนเสียงเป่า
โอ้โห
หรืออะไร ประมาณนั้นนะคะ
โอ้
แต่ว่า เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็เดินย้อนกลับไป พอเดินย้อนกลับไปฝั่งหน้ารถเลยไปหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เจอว่า มันคือทางสามแยก
อืม
แล้วฝั่งทางที่รถเราจอดอ่ะมันก็มีแบบ พื้นทรายเราก็เลยลองเอาไปจิ้ม เอาเกียงไปจิ้มดูค่ะ สรุปก็คือพื้นแข็งเหมือนเดิม เราก็เลยเปลี่ยนที่อีก ก็คือข้ามถนนคือมันจะเป็นทางสามแยกก็คือจะเป็นถนนซอยที่นำไปสู่ถนนเลียบคลองอีกทีอะค่ะ เราก็เลยข้ามฝั่งถนนไป ก็คือ พอเราจิ้ม พื้นดินลงไปอีกครั้งหนึ่ง ลมมันก็พัดฟื้อขึ้นมาเลยค่ะ
อืม
เพื่อนก็เลยทักขึ้นมาบอกว่า เรากลับไปฝังแถวบ้านมันกันเถอะ ก็เลยขับรถกลับค่ะก็กลับทั้งซอยนั้นเลยค่ะ
แล้วระหว่างกลับ
ระหว่างตลอด
อืม
ขับนะคะ ก็รู้สึก แปลกๆค่ะมันเหมือน มีคนมองอยู่ข้างหลังแต่ว่าเราก็ไม่รู้ เราก็เลยมองกระจกด้านข้างตลอดทางไปเลยค่ะแต่ว่าเราไม่เจออะไร แต่ว่าถามว่าเราคิดอะไรไหมเราก็ไม่ได้คิดอะไรจนฝังน้องเสร็จแล้วก็ เข้าบ้านเพื่อนไปค่ะเพื่อนก็มานั่งเล่าให้ฟัง
อืม
ตอนที่เราลงรถ ปุ๊บ เสียงผู้หญิงทำเพลงก็ดังขึ้นมาค่ะ เพื่อนอันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังนะคะ พอได้ยินเสียงทำเพลงปุ๊บเราก็ขำขึ้นมาพอดีเลย
อ๋อ อ๋อเพื่อนก็เลยคิดว่าเราก็ได้ยินเหมือนกันประมาณนี้เหรอ
ใช่ค่ะ เดินย้อนกลับไปตรงที่
อ๋อ
เจอเสียงผู้ชายทักหน้ารถอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือเสียงผู้หญิงทำเพลงเดินตามมาค่ะเป็นแบบตามมาเลยเพื่อนก็แบบว่า เพื่อนก็แบบที่ยิ้มที่หันหน้ามายิ้มกับเราก็เพราะว่าเขากลัวเราทักขึ้นมา
อืมเพราะ มันอยู่ตรงป่าแถวนั้นด้วยก็ถ้าเกิดเราทักอะไรมันก็จะแปลก
ใช่มันจะเข้าตัวค่ะอะไรประมาณนั้นเขาอาจ
ๆอ่าอืม
ตามเราได้ แล้วทีนี้
อืม
พอเดินไปอีกหนึ่งที่ คือเขาเดินตามเราไปทุกที่เลยนะคะที่บอกเนี่ย พอเดินไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนที่เราจิ้มลงอะค่ะแล้วพัดลมพัดขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ
เพื่อน ไม่ได้โดนไม่ได้ ไม่ได้สัมผัสแค่ลมนะคะเหมือนแบบ มีเสียงด้วยค่ะ มันเป็นเสียงฟื้อเหมือนคนเร่งมอไซค์อะค่ะ แล้วก็ ตอนที่แบบขับออกไปใช่ไหมคะเราอะเห็นศาลแดงแต่เพื่อนนะบอกว่าตรงนั้นมีสองศาลเป็นศาลขาวอีกหนึ่งศาล
อืม
ตลอดทางที่ขับรถออกมานะคะก็ เพื่อนก็ได้ยินเสียงฮัมเพลงตามตลอดเลยค่ะจนพ้นซอยค่ะ ถึงจะเลิกตามมาแล้วก็
อืม
ในระหว่างนั้นเพื่อนก็คิดในใจตลอดเลยค่ะว่าแบบ รถคันนี้กลับแค่สองคนนะแล้วก็เรียกชื่อพูดชื่อเรากับพูดชื่อเพื่อน เราฟังแล้วเราขนมากเลยค่ะตอนเพื่อนมาเล่าให้ฟัง
อืม ใช่ อืมแล้วพี่แบมคิดว่า เสียงที่เพื่อนได้ยินเนี่ยเขาคือใครเขาแบบ คิดว่าเขาต้องการอะไรจากเราหรือเปล่าพี่คิดว่ายังไง
คิดว่าอาจจะห่วงที่นะคะหรือ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเพื่อนสงสัยว่าตรงนั้นมันมีอะไรเพื่อนก็เลยไปค้นหาค่ะ ตรงนั้นน่ะ
อืม
ตรงทางสามแยก
มีประวัติอะไรไหม
คือไม่เจออะไรเลยค่ะนอกจากแบบว่ามันเกิดอุบัติเหตุค่ะ เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากตรงนั้นใช่แต่ว่า
เกิดอุบัติเหตุ อืมเพราะว่ามันเป็นทางสามแพร่งพอดี
เรื่อง อื่น ใช่ค่ะเรื่องอื่นๆไม่เจอเลยค่ะนอกจากอุบัติเหตุที่เกิดบ่อย มันเป็นทางลูกรังด้วยอะค่ะมันเป็นแบบพื้นขรุขระมาก ตอนเราขับเข้าไปอะเราว่าเราก็ไม่ได้ขับเร็วนะแต่เราหลบหลุมไม่ค่อยได้เลย มันเหมือนเราจะหลบพ้นแล้วมันก็หลบไม่พ้นนะคะ
อืม
เรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ
อืมอุ้ย ขอบคุณมากค่ะโหน่ากลัวมากเมื่อกี้ฟังไปแล้วโห ใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลย ขอบคุณพี่แบมบูมากๆนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขอพักรายการสักครู่หนึ่งนะคะ